การแสดง Performance Art เล่าถึงปัญหาฝุ่นควันพิษเป็นหนึ่งในกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ระหว่างการรวมตัวยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติที่ไม่ใช้อำนาจตามมาตรา 9 พรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ค่ะฟ้องคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติที่ต้องปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติและฟ้องคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์และคณะกรรมการกำกับตลาดทุนในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลที่มีหน้าที่ครอบคลุมถึงพันธกรณีนอกอาณาเขตอันเกี่ยวเนื่องกับแหล่งกำเนิดฝุ่น PM 2.5 ซึ่งส่งผลกระทบข้ามพรมแดนมายังประเทศไทย
นี้ความกังวลคือว่า มันจะจบแล้วเดี๋ยวฝนตกมาก็จะหยุดอีกเราเกรงว่าจะเป็นอีเวนต์แล้วปีหน้าเราก็จะเจอเหมือนเดิม จากการวิเคราะห์ของเราปีหน้าจะแล้งกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะเห็น ความ active เราอยากจะเห็นมาตรการเราอยากจะเห็นนโยบายเราอยากจะเห็นอะไรที่ชัดเจน และปฏิบัติการไม่ใช่เป็นอีเวนต์ แบบที่ผ่านมา การแก้ปัญหาแบบอีเวนต์แก้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มีกระบวนการที่ชัดเจนแล้วให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยถึงการบูรณาการป้องกันและควบคุมไฟป่าควบคู่กับการทำฝนหลวงมาอย่างต่อเนื่องทำให้สามารถควบคุมจุดความร้อนได้เกือบทั้งหมดค่ะหากในช่วงวันถึง2วันนี้ไม่มีกระแสลมจากทิศเหนือพัดพากลุ่มควันจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาก็เชื่อได้ว่าสภาพอากาศในเชียงใหม่จะกลับเข้าสู่ใกล้เคียงกับภาวะปกติได้ค่ะ
แนวโน้มของฝุ่นเนี่ย เป็นไปในทิศทางที่ลงเรื่อยๆ แล้วก็มีความพยายามที่จะทำฝนเทียมในบริเวณรอบๆจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็ทำให้ค่าฝุ่นลดลง กระแสลมที่พัดแรงขึ้น ก็ทำให้ฝุ่นเนี่ยพัดออกไปจากภูมิประเทศของเชียงใหม่ซึ่งเป็นแอ่งกระทะก็ทำให้ค่าฝุ่นมีแนวโน้มลดลงนะครับ ถ้าดูว่าวันนี้พรุ่งนี้2 วันนี้ไม่ได้มีลมมาจากทางเหนือแล้วพัดฝุ่นควันจาก เพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาซ้ำเติมอีกนะครับ ผมก็ว่าเชียงใหม่น่าจะสถานการณ์ดีขึ้นครับ
นี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้จังหวัดเชียงใหม่ไม่ประกาศมาตรการทำงานที่บ้านหรือ work from home เพิ่มเติมนะคะจากที่ประกาศไปแล้วก่อนหน้านี้ 3 วันแต่มีคำแนะนำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวสวมหน้ากากอนามัยป้องกันตัวเองจากฝุ่นค่ะ